สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งสวยๆ ในรุ่นรถ Ford Everest ค่ะ วันนี้พามาเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ขับ 2 Single Turbo มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และเป็นตัวที่มีแพ็กเกจเสริมเพิ่มด้วย รุ่นนี้เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย 1,580,000 บาท เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมค่ะ วันนี้เป็นสีดำนะคะ และอะคริลิกด้านบนฝากระโปรงตัวนี้มีมาอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่น Everest Sport จากโรงงาน วันนี้ทำการใส่ชุดแต่งค่ะ เป็นชุดแต่ง Victor แบบเต็มระบบเลย กระจังหน้าค่ะ สีดำเงาทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟ LED ค่ะ 3 จุดที่กระจังหน้ามาให้แบบนี้ แพ็กเกจเสริมเพิ่มมีตัวกล้อง 360 องศา เปลี่ยนกระจังหน้าแล้วไม่มีผลกระทบต่อตัวกล้องเลยนะคะ แล้วก็มีไฟค่ะ ทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ แสงสีขาวมีมาให้กับตัวกระจังหน้าของชุดแต่ง Victor เลย ไฟหน้าค่ะ มาจากโรงงานเป็น LED Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติไฟ Daytime Running Light ตัว C Cam แสงสีขาวมีมาให้เสริมนะคะก็จะมีตัวแพ็กเกจเสริมมีตัว Auto High Beam นะคะเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะมาให้ด้วย อีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง Victor นั่นก็คือตัวกันชนด้านหน้านั่นเองนะคะวันนี้ก็ทำเป็นสีดำทั้งชิ้นเลยคุมโทนวันนี้นะคะ เข้มๆสีดำเงาเหมือนสีตัวรถเลย ไฟตัดหมอกมีมาให้ค่ะเป็น LED นะคะ ระบบก็จะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินระบบ Lane Keeping ระบบ Adaptive Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go นะคะ แก้มข้างค่ะตัดด้วยสีดำเงา มีครีบระบายความร้อนให้ กระจกมองข้างค่ะดำเงานะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวกล้อง 360 องศาไฟส่องสว่างข้างตัวรถ มีระบบ Blind Spot ให้ด้วยนะคะ เพราะเป็นตัวมีแพ็กเกจเสริมเพิ่มนั่นเอง ด้านบนค่ะราวหลังคาสำหรับรุ่น Everest Sport ราวหลังคานะคะ ก็เป็นสีดำแบบนี้มาอยู่แล้วนะคะ จากโรงงานมือเปิดค่ะมาพร้อมระบบ Smart Keyless นะคะ ล็อกรถปลดล็อกรถได้ที่มือเปิดบันไดข้างสีดำทั้งชิ้นพร้อมร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นสำหรับช่วงล่างค่ะรุ่นนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Ford Everest จริงๆเลย ช่วงล่างเขาเป็นวัดลิงก์นั่นเองสำหรับฝาท้ายค่ะ ตัวนี้ก็นี่มีไฟ LED มาให้พี่ๆนะคะ พร้อมกับอะคริลิกตรงคาดท้ายคำว่า Everest กล้องนะคะ ตัวแพ็กเกจเสริมเพิ่มมีมาให้แบบนี้เลย อีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่ง Victor ค่ะ ด้านท้ายก็จะเป็นตัวกันชนท้ายมาพร้อมท่อคู่ทางซ้ายและขวาแบบนี้เลยค่ะ ท่อคู่ก็มีให้เลือกนะคะ เป็นแบบ Infinity นะคะ ก็คือตามคันนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็จะเป็นท่อคู่นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกหลังให้ค่ะ ระบบข้างหลังก็มีระบบเตือนกันชน ระบบช่วยเบรกนะคะ ก็มีมาให้ครบเลยสำหรับล้อ ให้ดูทรงก่อน คันนี้พี่ๆสังเกตไหม ทรงสุลต่านนะคะที่กำลังฮิตกันเลยสำหรับพี่ๆเอเวอเรสต์คันนี้ทำการนะคะโหลดนะคะไม่ได้ยกนะโหลดค่ะ 2.5 นิ้วทั้งหน้าและหลังเลยนะคะนี่พร้อมกับวันนี้ทำการเปลี่ยนล้อนะคะล้อเป็นขนาด 20 นิ้วแม็กเป็นสีดำเงาแบบนี้จับคู่กับยางโตโยซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ 265 50 R20 นะคะนี่ให้ดูแล้วก็ช่วงล่างค่ะเซ็ตอย่างดีเลยนะคะทำการเปลี่ยนครบเซตเลย ลูกหมากปีกนกนะคะแล้วก็ตัวโช้คเป็นของ Profender แบบนี้พี่ก๊อฟกำลังพยายามอยู่ <laughs> แป๊บหนึ่งนะเห็นไหมคะนี่ Profender ยกชุดเลยนะคะบอกเลยว่าโหลดทรงสุลต่านแล้วช่วงล่างพี่ๆยังคงขับได้ดีนะคะ นี่ไม่มีผลกระทบต่อการขับขี่เลยนะคะเราก็จะบอกว่าไม่ติดด้วย นะคะตัวนี้ทำมาอย่างดีแล้วใช้งานได้จริงๆนั่นเองพี่ๆท่านใดที่ชอบสำหรับรูปแบบการตกแต่งนะคะทรงสุลต่านแบบนี้ทำการโหลดก็สามารถทักหาเก่งกี้ได้เลยแล้วก็ง่ายๆเลยถ้าชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้พี่ๆส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้นะคะหรือถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่ชอบและดูอยู่แล้วส่งให้เก่งกี้ได้เช่นกันช่องทางการติดต่อขึ้นไว้แล้วค่ะด้านล่างเบอร์โทร ID Line สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีคำปรึกษาพี่ๆทุกท่านเลยเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ Ford Everest และ Ford Ranger ได้ที่ YouTube Channel โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ ดูแล้วอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์ค่ะกดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะแล้วก็ขออภัยด้วยวันนี้จะดูอ่องๆหน่อยนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพด้วยขออภัยกับเสียงที่ขึ้นจมูกนะคะวันนี้ไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย